สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ Poyja ยังคงแกะพัสดุอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าของที่สั่งมาช่วงโปรโมชั่นวันที่ 11 เดือน 11 กำลังทยอยมาถึงเรื่อยๆเลยค่ะ รอบนี้จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นนะคะ ทั้งหมดนี้จะเป็นของ Super 1 baht ค่ะ คือเป็นของที่ลดราคามากเป็นพิเศษนะคะ ราคา 1 บาททุกชิ้นเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เริ่มที่ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้จะเป็นพัดลมแบบพกพาค่ะ เป็นของยี่ห้อ -baseus นะคะ อันนี้เป็นสีเขียวมิ้นท์น่ารักมากเลยค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในกันนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีพวกคู่มือการใช้งานนะคะ นี่ค่ะ ตัวพัดลมเป็นสีเขียวมิ้นท์น่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งเป็นพัดลมแล้วก็เป็นแบตเตอรี่สำรองได้ด้วยนะคะ ขนาด 2,000 มิลลิแอมป์ค่ะ ลองเปิดดูนะคะ นี่ค่ะ เปิดออกมาจะเป็นพัดลมแบบนี้นะคะ ลมแรงดีพอสมควรเลยค่ะ แถมน่ารักมากๆเลยนะคะ เวลาเก็บก็ปิดแบบนี้นะคะ ดูน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ที่หัวจะเป็นยางนะคะ เอาไว้สำหรับตั้งโต๊ะได้ค่ะ ลองต่อดูนะคะ นี่นะคะ น่ารักดูดีมากเลยนะคะ อันนี้คุ้มกับราคา 1 บาทมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในกล่องยังมีพวกสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ สายชาร์จจะเป็นแบบไมโคร USB ค่ะ แล้วก็มีสายห้อยให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะอันนี้ มาดูที่ชิ้นต่อมากันนะคะ ชิ้นต่อมาจะเป็นอันนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นสายนาฬิกา Apple Watch นะคะ เป็นสีชมพูอ่อนค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นสายสีชมพูคุณภาพดีมากเลยนะคะ พลาสติกใสแจ๋วเลยค่ะ อันนี้ปอยสั่งมา2สีนะคะ มีอีกอันนึงเป็นสีใสๆค่ะ ปอยทดลองเอามาใส่กับ Apple Watch แล้วนะคะ เดี๋ยวปอยจะเอามาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นอันสีใสๆที่ปอยเอามาลองใส่แล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ถัดมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นลำโพงบลูทูธค่ะ มีหลายสีเลยนะคะ ปอยเลือกมาเป็นสีเขียวค่ะ ลองเปิดดูที่ด้านในนะคะ นี่ค่ะ เป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ สีน่ารักมากเลยค่ะ ที่ตัวเครื่องสัมผัสจะเป็นเหมือนมัชเมลโล่นะคะ ดูดีมากๆเลยค่ะ ลองเปิดดูนะคะ
Bluetooth mode.
ก็เสียงดังฟังชัดดีมากๆเลยนะคะ อันนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นร่มพับนะคะปอยเลือกมาเป็นสีฟ้าค่ะ นี่ค่ะ สีน่ารักมากเลยนะคะ เป็นร่มพับน้ำหนักค่อนข้างเบาเลยค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคุ้มกับราคา1 บาทมากๆเลยค่ะ ต่อมาจะเป็นชิ้นนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องคิดเลขค่ะ เป็นสีชมพูหวานๆน่ารักมากเลยนะคะ ลองแกะดูข้างในกันค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีพาสเทลน่ารักน่าใช้มากๆเลยค่ะ ทีนี้มาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันนะคะ จะเป็นชิ้นนี้ค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นเครื่องคิดเลขเหมือนกันนะคะ แต่เป็นสีฟ้าค่ะ เป็นสีฟ้าพาสเทลนะคะ เข้ากันเลยค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ค่ะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด Subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ